เปิดภาพมาสาวสาวหน่อยเปินจะเปิดหานมาลุกนะเปิดหานขายขนมบอออเปิดหานขายขนมมาลุกบอเปิดปลาดุกมาซื้อซอยอยู่ค่ะปลาดุกเออสิมาซื้อซอ,อ,อยเน่เน่ในเด้อสิเน่เน่เปิดหานไหมมาลุกบอ เอาให้ปปารุ่งก่อนอให้ปปารุ่งอ่ะสบาดีปารุ่งกันดุกแหละอ่ะออสบาดีกันสบายดีกันสบายดีอ่ะเปิดหานใหม่ดิดุสวัสดีดัสบาดีเดอ้เอพ่อแม่พี่นอ้องปารุ่งมดสุขสุขคนดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเนเน่คือเกา่า นี่กะมาพบปมพ่อก,กันกะสาวน้อยเพิ่นเปิดห้านพอดีช็อก,ก <c oughs> ยีได้ <c oughs> ไขายดีอย, <c oughs> ยู่บ้าุขายดีอยู่บอเออได้ขายดีอยู่ เอ้บางส่วนจะไปเอากล้วยให้ n h าเฒ่าปะไปบอไปเอาเอากล้วยไปให้ n h าเฒ่าได้ไปบอหูอุืมไปกับแม่บอนเบอน่าเอาคือว่านนบอไปเฮ้ยได้นขนมนะเบิ่งค่ะมีอย่างนี้ขนมนะ ขึ้นยักอันน่ะขนมบ่อหรือว่าขายน้ำบ่อยไว้เดี๋ยวไล่ดูเออป่ะมันสวยมันนี่ก็บม่ได้ขึ้นไปเฮือนอยู่ดีอยู่เฮือนมันนี่ใช้ไดู ว่าม,มีโมเดลนหนึ่งเครื่อง <laughs> ดินทราย <laughs> ย้อนคือสมัยก่อนแม่กับดิน,ดดน,นเอาชี้ได้นน่เอ้ยแม่กับดิกระปุกกระปองเอาชี้ได้ดุทำไว้ไม่ไวตอกมาโดนกระตั้มดินและเก็กบกระปองกระปุก mục vào đây hường sáng qua về hai mẹ nhà thảo Hãy <laughs> Anh đủ Mia xem sẽ à cua, đây. thấy đuôi. Anh đuôi nắng nỉ tay như này bò. Mày nhanh này, bò. Anh đuôi nắng bay đuôi, anh cua bay nát hảo ba. A cua bay. Anh bay bay bay. Anh bay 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 đây, bay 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 Nè, em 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 xin vợ em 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 con đục em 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 con em cái em nàng em em tí ไอ้ในอ,อยู่ในกิ่นเจี๊ยดนะเฮะ้ยนแนวไรเดี๋ยวนี้นะขอคนช่วยอ๋ออืมโอเคขั้นต้มมัดในตู้ค้างบ้านนะเออแล้หายเมื่อกี้นี่อย่ามางระชันย่าย่าย่ากินกัดกินก่อนลูกว่ากัดกินก่อนกินเห็นบดข้าวดินลูกเด้อมันสิเปื่อนมีฝุ่น วางก่อนลูกวางก่อนน้ำมือจ้าน่ะชอบน้ำเจ้าน่ะวางก่อนอ่าแซ่บบ่หนุกแซ่บเล็ดปุ๊บมักกินนะกระตูมมัดเพป็นกะแต่ว่าแม่เนี่ยกินโดดห่อนคอกันโดดได้กระตูมมัดเนี่เป็นพ่อหยางบบใช้หนุกพ yeah. ่หยังไง Anh ăn chín nhá, nợ kát cắt nợ được đã, nha chưa? Mẹ chỉ nha mì nha mì nha mì nha bằng nọt mì nha hay nha thảo nha mì nha mì nha thả nha lục đơ, như vậy nè, thả đơ, mẹ นี่แกคกินร้ายน่ะนง่แง่เห่าแล้วเ่าใหญ่สิฉัออกมมันมันท่านลกเกิกนเลยกระพาะเสียแล้วพกระนแเเเก,นกนเกินะลูกกับมัน นำเปลือดห้ากระดูกไปสองสามนาทีนี่แหละสุดเกิดไปก็ไม่ใช่นี่ให้ถ่าแน่นี่จะไปให้ยาทวดของนี่นี่ไปนี่ปะไปวุ้นไปไปได้เห็รอ มาหอด้พิล้านมาดุพิลลานไหนกว่าพิดลลานก่อนย้ไปลุกเช็คเกิร์บรึเปเล่านี่ตมาดูเขา

ngon ngon, anh thảo, yên thảo, à đi, coi gì, coi ni. A lạy vô. Nguyên vợ. ng cho. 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 Ng cho.

้ไอยเลเห็นหน้าปุติดป่าเลยไม่ถ่าก็ได้เงาถ่าไม่ตู้ก็ได้เงาไปรอดดิหลานใายกันติดป่าป่ะในกินติดไม่ตู้เออให้ป้ามาอา้าเาไปมานอาเนาะเออแป้านานเ ทัแหา่มนเมาเ้าเหมือนเมื่อกี้ทีีดคักน่ไ้อาอ่ะเหนได้รอฮะเฮยเอ้ยได้มาได้มาบอนีมา่คืองัวงัวนึกควายนีเะเป็นตีนกว่าวไป้างอันนี้คหอะกล้ยนี่ลุงเคอมาลุงมาแต่เนือผู บร่ได้ซื้อบ่ฮะเปดแต่เน้อแ้แ้าเอ้าจว่าให้ตู้เราจะจะิกินบ่ฮะอยากไรไอ้กล้วยไอกล้วยเล่าเอาไม่ดุเอาเป่าแกใส่ก็ัากระดาวนี้นะลูกเพิ่นขันทั้งเฮือนบ่ แต่เป็นข้าน์แต่มันเห็นมันจับขปากแมชแมนเมื่อมานเนี่ยามันอมชื่อนะกำลังจะเอาอมขปะเลยเห็นเม่าก็เลยมาเห็นบั่นจำนองนี่แหละก็เลยพาเอาไปให้หมอเบิ่งอาการมันกับตเาย่ะดับเป็นยังชู้แบบไงระดันเพื่อนก็ไม่อยู่ตายได้แบบป้าติตายป้าเห็นยาวแบบเฟร์เอานี่เฟร์ต้องไปอาบน้ำบอกว่าป้าน้ำแมนน้ำน้ำจิ้น มนไปคนเดียวขึ้นมาเราเห็นลานใหญ่ขั้วเอาร่างเขาเอาเขาปากหรือ่าแต่ว่าหมอเบิ่งอาการชองชาจมูกงไม่ได้เป็นยังนี้หมอเขาตรวจแล้วมันมีไข้ก็เลยเอาน้ำเกลือใช้ให้สะ้รมั้ยใช่นั่นแหละเนี่ผักหยาดงามๆเพื่อนทำปลูกอย่างงมงาบซะใหญ่กับงัวงัวมะคมแบบนั่นนั่นขั้ว เนืตุ้มเป๊ะมทาถงเฮื้งเฮือนอยู mm ่ทงเือนางอเงื่อนยมักงามชารับปุนะมืงเนี่ยนั่นไม่ได้เน่ใช่ได้สารัาพ่อแมพี่น้องเนี่ยเด้อพบกันคลิปนะาสรับคลิปนี้สบายดี อนนี่สะบายดีป้าดุงกันดุสจะบายดีกันบ๊ายบายบายดีบ๊ายบายบายบาย